ทำเลช็อต
เอาละครับ แล้วก็มาอยู่กันเหมือนเดิม
อยากเป็นทีอะเสกได้ป้าจัง
ในเซิร์ฟเดี๋ยวขอปรับไมค์
ไม่ได้
เอาละครับ แล้วก็มาต่อกันเลยนะครับ อยู่กับ part สองของโปรโมทเซิร์ฟนะครับ Magic Cat เหมือนเดิม แล้วก็มาเราเจาะลึกการเล่น part นี้จะขอเกี่ยวกับ Innocent แล้วกันนะ เพราะเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องได้เล่นกันหมด ซึ่งโอกาสเป็นก็สูงด้วยถ้าคนยิ่งเยอะ โอเคลุยกันเลย คือ Innocent นะครับ จะเป็นคนปกติที่มันซื้ออะไรไม่ได้แล้วครับนอกจากกด เอฟ สาม ครับ จะได้แบบนี้ครับ พอ skin หายแต่ช่างมัน ก็นะ อาคลิปได้น้อยก็โอเคอะ คือถ้าคุณมีไมค์นะครับ คุณก็ไอ้นี่ จะคอยตะโกนชื่อว่า เอ้ยสมมติว่า ใครดีอ่ะ อ่า สมมติว่าไอ้นั่นอ่ะไอ้ skin กล่องอ่ะไอ้ฆ่าคนนั้นอ่ะ โดยที่เขาเป็นทีอ่ะคุณตะโกนเขาที่ว่า เอ้ยคนนู้นคนนั้นเป็นทีคนนั้นเป็นทีให้บอกชื่อเลยนะ อย่าบอกว่าคนนู้นคนนั้นนะเดี๋ยวมันจะงงกันไปใหญ่ ก็ อืมกัน Innocent มีอะไรบ้างนะ กันกัน Innocent นั้นห้ามกล่าวหาคนมั่วๆนะครับ อย่างสมมติว่ามีคนได้มีดจากทีอ่ะ ถ้าเป็นทีจะซื้อของพิเศษได้ครับ กดโดยกด C จาก part ที่แล้วนะครับ ถ้าเขาเก็บมีดได้อย่าไปฆ่านะครับต้องให้ผลเขาหน่อย ก็ Innocent จะต้องแบบ นะครับ ถ้าเกิดมีคนเจอศพจะคือว่าพีมิซ่านะครับ มันจะเจอศพอย่างนี้ครับ แล้วคุณบอกชื่อว่า เอ้ย คนนู้นน่าสงสัยเหมือนกันนะทำไมคนนี้แยกกลุ่มก็พอได้อยู่ครับ แต่อย่าไปกล่าวหาใครมั่วๆนะครับ ซึ่งตอนตอนนี้เราก็ได้รับเกียรติจากเด็กเกย์คนหนึ่งชื่อมากาลอฟนะครับ เห็นชื่อสีส้มๆเหลืองๆอยู่เนี่ยเนี่ยครับ คือเขาคือเป็นแอดมินนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเขาเป็น โอ พี เฉยๆครับ แต่เขาถูกเลื่อนขั้นเป็นแอดมินนะครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับ จะขอเป็น โอ พี ได้ไหม ก็กำลังถกเถียงกับผมมีพอตเตอร์อยู่นิดหน่อย <laughs> ขอรอออนวอน ส่วนใครที่ไม่มีไมค์แต่อยากบอกให้มันเร็วๆว่าคนนั้นเป็นคนนั้นเป็นนะครับ มีวิธีครับ ไปที่ option นะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า ไหนครับ ไหนครับอยู่ไหนครับเนี่ย หาไม่เจออยู่ไหนอ่ะ นี่ครับสูตรซูมเนี่ยครับ ให้คุณใส่ตัวอะไรก็ได้ครับ สมมติผมใส่เป็นตัว B อะครับ กดแอปเป้โอเคปุ๊บเรียบร้อย กดตัว B ครับ มันจะมีขึ้นคำสั่งพูดเร็วๆอย่างนี้นะ เห็นไหมด้านซ้ายจอผมอะ เราจะใช้คำสั่งแบบ ถ้าสมมติว่าคนนั้นเป็นทีให้กด B แล้วก็เลขเจ็ดนะครับ ถ้าคนนั้นเป็น innocent เหมือนมีห้องตรวจกดแปดนะแต่แบบ innocent ก็คือคนปกตินะครับ ถ้ากลายเป็นทีก็กดเลขเจ็ดนะอย่างจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า มาเล่น แต่ว่าถ้าจบแบบนี้ผมจะปิดคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวไป part สามต่อ ถ้ามีโอกาสแล้วก็เอารีวิวกิกาทีก่อน ยังไม่เอาดีทีเพราะว่ามันนานไปที่จะเป็น อ่านะ forget me ถ้าเป็นทีจะขึ้นข้างๆว่า traitor ครับ อุ้ยตัวเล็กบางหุย ตอนนี้ทีตายไปแล้วคนนึงนะครับเหลืออีกคนนึง เอ่อ ก็รอเวลาถ้าใครน่าสงสัยอ่ะผมจะใช้คำสั่งเมื่อกี้เนี่ยที่ใช้ฝึกซูมมาครับ ก็ปกติครับเราไปเรื่อยๆไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราไปเรื่อยๆมันบรรยากาศบ้านผมก็ไม่ดีเลยฟ้าร้องทุกที อันนั้นคือกินซี่นะครับไม่รู้จักเขา จริงๆบอกว่าผมจะเป็น โอ พี ได้ไหมก็คล้ายๆ โอ พี อยู่แต่เป็น วี ไอ พี ครับ ทำคำสั่งอะไรก็ได้บางอย่างบ้างครับ อันนี้ก็ได้แค่รออย่างเดียว Apple ที วี ก็กด C กด B และเลขสี่จะเป็นว่าเราอยู่กับใครครับเอาเวลาใครมาตรวจสอบ อุ้ยอัดคลิปน้อยจังอย่างนี้ตัดต่อคลิปบ่อยแน่เลย ก็อัดคลิปแรกๆนานๆทีจะทำ ก็ขอเสียใจด้วยนะครับกับการทำคลิปเน่าๆของผม ถ้าทนดูเรตติ้งดีแล้วก็เอาว่างๆจะมาแจกเกม ซื้อเซโลสี่ผมไม่ไหวเลยแล้วใครจะไปซื้อไหวเนี่ย อืมทำไมมันถือปืนนั่นล่ะครับ งงครับยูนซีโหมดออน เดี๋ยวครับขอขอตัวไปรับโทรศัพท์จากเพื่อนแป๊บนึงนะครับ เปล่าครับเพื่อนมันโทรมาเล่นๆหุ้ยเบื่อเบื่อเลยเลย ผมว่าไอ้นั่นน่าสงสัยนะ ไอ้กรีนซี่อ่ะ น่าสงสัยอยู่นะ กดเลขหกจะมาคือว่า S สควิชชื่อเลยไม่รู้แปลว่ามาเขาคนนั้นน่าจะน่าสงสัยครับ ก็เป็นการให้คำบอกเราไว้ก่อน อ่ะใครเป็นล่ะครับเนี่ยอ่ะชนะ ไม่ได้แดกผมหรอก <laughs> ไม่ได้กินผมหรอกตายก่อน <laughs> นี่ครับวิธีตรวจสอบว่าเอ้ยคนนี้ innocent ก็จะขึ้นอย่างนี้ครับ แล้วนี่คือการดูว่าเอ้ยมันตายไม่กี่นาทีแล้วส่วนไอ้ตรงนี้จะโชว์บอกการตายนะของผมจะเป็นแบบถ้าขึ้นเรื่องหัวกะโหลกแสดงว่าฆ่าตัวตายหรือไม่ก็โดนอะไรบางอย่าง นี่ก็คือชื่อโปรไฟล์ที่เขาบอกว่าเขาเป็นใครกันแน่ โอเคก็มาเล่นกันจริงๆจังอ้าวอาร์ม เอาเพื่อนผมมีอาร์มอยู่ครับเดี๋ยวผมจะให้เขามาเล่นเป็นเพื่อนด้วย รอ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 อ่ะแบบนี้เราก็คงเคยบินให้เลยใช่ไหมครับ คุณก็คงจะรู้กันดีว่าบินยังไง โอเคแล้วก็ เออเดี๋ยวปวดอะไรปวดท้องบ่อยๆอ่าผมไปดีได้จีนนะครับอ่ะปนนั่นเลยทั้งสอง part นี่เลย กด C นะครับ ปุ๊บของพิเศษพิเศษเพียบ สามารถเอาไว้สำหรับพวกของแบบอ่าสเต็กคริสตัล จำไหมนะครับถ้าคุณได้เป็นสีฟ้านี้นะครับ ให้คุณซื้อปืนนี้ไปเลยครับเพราะเป็นปืนที่แรงที่สุดในเกมแล้วแรงที่สุดนะครับบอกย้ำว่าแรงที่สุดนะครับยิงรัวก็ยิงได้ครับปืนนี้ ปืนนี้แรงที่สุดแล้วครับตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย มันเป็นปืนที่พระเจ้าที่แบบพระเจ้าต้องแพ้ครับอุ้ยถุยเวอร์แล้ว ก็โอเคครับก็ทนๆหน่อยแล้วกันนะ เอ สิบหก จำไว้นะครับวิธีการเก็บกระสุนของแต่ละอันให้กด Z นะเพื่อทิ้งกล่องกระสุนผมทดลองให้ดู อ้าว กด Z ครับ มันจะทิ้งกล่องกระสุนนะครับอันนี้เป็นกระสุนสำหรับ แยกกระสุนให้ออกด้วยนะครับผมจะแยกไว้ว่าคือ กระสุนของไรเฟิลที่ใช้อ่ะจะเป็นของปืนพกนะครับเอ้ยไม่ใช่ เอ สิบหก แต่ถ้าเกิดว่า มันกระสุนของ shotgun ก็จะขึ้น shotgun นะครับแต่บอกเอ้ยแล้วกระสุนที่ใส่ Deagle กับ magnum ล่ะครับให้คุณก็คือจะเป็นกล่องกระสุนสีแดงๆครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ call ก่อนให้มัน call ศพนะครับ เพื่อ call detective แบบมันจะบอกว่าไอ้นี่มันจะขึ้นรูปตัว D ใน map ออกมาให้คุณดูแล้วคุณก็จะไปกดกาวอ่ะเพื่อเก็บแล้วมันก็จะขึ้น ดี เอ็น เอ ว่าคนนั้นอยู่ที่ใครคนนั้นเป็นใครมันก็จะบอกอย่างนี้แหละครับคนนั้นนั่นแหละครับ ก็รอรอไปก่อนแล้วกัน คอศพอยู่โว้ย คอดีโว้ยอะไรวะ เฮ้ยคอศพดิเฮ้ย เนี่ยดูนะครับกว่าจะมันคอได้จะคอหรือเปล่าเนี่ยผมรออยู่แค่เนี้ย ผมรอมันคอเนี่ยถือปืนนี้ไหมครับปลอดภัยที่สุดแล้วปืนนี้เขาปืนที่ปลอดภัยที่สุดในเกมแล้วล่ะ เห็น เอ้ากำ โอ้ no เราก็รอเป็นเนี่ยพวกเล่นเกรียนจะบี้ไม่จริงอย่างตกใจยิงไม่ทัน โคตรงงเลยครับ พอแล้วครับ เด็กเกมมากระลอกเก่งจังเลย น่าแม่งน่ามันน่าเบื่อน่าเบื่อ อ่าโปรโมทเซิร์ชจะจบแล้วใกล้จะจบแล้ว เดี๋ยวไว้เราจะปิดโปรโมทแล้ว โปรโมทเลยยังวะ โอเคโอเคเดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งจะปิดแล้วนะครับ เล่นตาหนึ่งปิดแล้วนะ เดี๋ยวเล่นตาหนึ่งปิดแล้วนะผมไม่สนแล้วนะ โอเคมาต่อกันเลย เอิมเอิม เดี๋ยวคุยกับเพื่อนแป๊บนะครับ บอกเพื่อนว่าเราทำรายการอยู่นะครับเขาจะได้รู้ว่าเอ้ยนายทำอยู่จริงๆเปล่า เอออย่าไปก่อกวนเขาแป๊บนึงนะครับ นี่ครับกดโหวตแล้วครับ <laughs> ตัวประสาทมากระล้อม <laughs> โคตรโคตรสบายเลยครับ เขียนชาวบ้านเขา <laughs> เอาละครับเราก็เล่นกันต่อนะครับมาทำเนียนทำเนียน อ่ะผมเป็นทีนะครับอ่ะเราจะมาเล่าฆ่าคนแรกคือมาคารอฟก่อนเลยนะครับ เราจะมาฆ่าคนชื่อมาคารอฟก่อนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นปืนที่ต้องมีก็คือ เอาปืนนี้ก่อนเลยครับ เออปืนนี้ปืนนี้ดีกว่า โอเคเราก็ลุยต่อกันเลย เดี๋ยว อืมกันกระสุนก่อนนะกดแซดนะครับจำไว้นะครับ จำไว้ก่อนนะครับ จำไว้ปลอดภัยชีวิตนะครับโอเคนะของผมจะเล่นแบบเป็นเซตไอ้นี่นะครับ จะจะเป็นแบบเล่นแบบเหมือนเราฆ่าคล้ายๆฮิตแมนนะครับแต่จะเก็บด้วยชั้นในครับ มี flare gun ไว้เผาศพนะครับเอาไว้เผาศพเท่านั้นนะครับ อย่าไปยิงคนนะ damage จะขึ้นน้อย จะลอบฆ่าใครดีนะ อืมมาคาล้อก็มันยังไม่มีไฟ มาคาล้อมันไอ้นี่เกินไปไม่ไหวไม่ไหว อยู่กับแคมเปอร์ครับแคมเปอร์เป็นพวกเดียวกันนะครับสังเกตเห็นไหมจะมีทีข้างบนอย่างนี้ครับแสดงว่าเป็นพวกเดียวกันนะอย่าฆ่ากันนะครับไม่งั้นจะติด ไอ ดี เอส โดนแบนด้วยนะครับ <laughs> จำไว้นะกันนะครับ ก็จำไว้หน่อยนะครับ อันนี้ทำอะไรอ่ะ อืมทำเป็นเนียนนะทำเป็นเนียน ฮ่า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 ฆ่าใครไม่ได้คนละหน่อย เดี๋ยวเก็บคนที่อยู่แบบห่างๆชาวบ้านไว้ก่อนเลย จะนำไว้เดี๋ยวบุกด้วยปืนที่แบบพอเก็บเสียงได้นะครับ ไม่ควรจะซื้อปืนที่เสียงดังๆครับไม่งั้นจะโดนสังเกตง่ายอยู่ เพราะฉะนั้นควรจะเล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ stealth mode นะ stealth mode ชื่อโคตรลาวเลย ชื่อโคตรลาวเลยอะ
โหร้านนี้จะแบนเป็นกี่ชั่วโมงอ่ะ ไม่มันมันโกหก แบนไปแล้วเอาไม่แบนทำไมอ่ะ ทิ้งแม่ง
โอ้ไกลปะ อืมทีไม่ทำงานนะครับผมก็คือผมเองแหละไม่ทำงาน อ่าฮะฮะฮะ เล่นไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ครับอืมนี่รู้สึกเบื่อเบื่อภาคนี้ไม่ค่อยอยากเล่น รู้สึกเบื่อเบื่อ ไม่ค่อยอยากเล่นเลยเว้ย ไม่ค่อยอยากเล่นเลยไม่รู้ว่า ฆ่าไปแล้วคนหนึ่งนะครับตัดคลิปไปตั้งนาน ชี้ชี้ฆ่าไปแล้วคนหนึ่ง แล้วก็จะฆ่าอีกคนหนึ่งนะครับ หนึ่ง นี่คือ stealth mode
จังอะผมตกแค่ห้านาทีหกนาทีเอง ใช่ ลองเปล่าครับไอ้แสนหนึ่งอะ
โดนจับได้แล้วครับหนีก่อนแล้วครับ
รองเท้าที่
ผมหนีก่อนแล้วครับ
ตกมาไม่ตายอะเข้าใจป่ะ
ผมหนีคนแรกเลยครับ
โดนประมาณสี่สิบอะ มากนะ ถ้าสูงกว่าจานยอรู้สึก โอเค ตายครับ เออมันดักเลยว่ะ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็เหลือกันตอนหนึ่งเหรียญหนึ่งแล้วนะครับ <laughs> ค่านักสืบไม่ได้ครับ ถ้าค่านักสืบไม่ได้ เรามอมแล้ว อ่า นี่คือการเล่นแบบสตีลนะครับผม ฆ่าได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเรา โอเคนะครับ แล้วก็ขอจบ part นี้แต่